คนเห็นไหมคะ แม่เทอาหารเปียกไว้ ลูกนางก็ทยอยกันออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แต่เวลาแม่อยู่นะคะ แม่นางจะกินอย่างเดียว อันนี้แอบดูน้องๆ น่าจะแยกชามนะคะ ลูกไม่ทันแม่เนาะ คนดู อันนี้แม่ซูมให้ดูนะคะ แม่ต้องอยู่ห่างๆน้องนะคะ เห็นไหมคะ นี่ทยอยกันออกมาแล้วค่ะ ให้ลูกกินด้วยลูก แต่แม่เทให้ใหม่เพิ่มนะ แต่แม่เทให้เพิ่มลูก ทุกคนดู มาทั้งหมดกี่คนคะ ทุกคนช่วยนับหน่อยเร็ว มาครบหรือยัง มีใครยังไม่มา ทั้งหมดลูกนางจะ4คนนะคะ ทุกคน ช่วยแม่แพนด้าดูหน่อยค่ะว่าครบหรือยังคะ ถ้าแม่เข้าไปใกล้มากอ่ะ เดี๋ยวน้องลูกแมวก็จะหายนะ โอ้ ครบ ครบค่ะทุกคน หนูกินน้ำด้วยค่ะ ดู ไอ้เทา เทาน้อยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไอ้ดำน้อยไหมคะ ดำน้อยมันเหมือนเปิดๆนะคะ ทุกคน แล้วหางมันอะ หางมันอะขอดด้วยค่ะ ไปไหนอะ ส้มน้อย นี่ รู้จักกินนงกินน้ำกันด้วยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ไปแล้วนะคะทุกคน